ข้าวคั่วอีกคือเก่าละจ้าพี่น้อง ยายลี่สิอ่อมหนังจ้ามื้อนี้คิดอยากกินอ่อมหนัง เปิดแก๊สเลยจ้ะ หนังยายลี่ก็ต้มเรียบร้อยแล้วจ้ะ ต้มให้สุกแล้ว นี่แต่มาอ่อมปรุงเครื่องเนาะจ้ะ ใส่พริกลงไปเลยจ้ะ ใส่เกลือจักหน้อย น้ำปลาจักหน้อยเนาะจ้ะ ผงนัวเนาะจ้ะ ชูรส ปลาร้าให้น้ำเดือดก่อนจังใส่เนาะพี่น้อง ตะไคร้จ้ะ ตะไคร้กับหนัง ใส่ลงไปเลยจ้ะ ยายลี่ต้มสุกเรียบร้อยแล้วจ้ะ ปิดฝาไว้รอหม้อเดือดจ้ะ ค่อยมาใส่ปลาร้าแล้วก็ใส่ผัก ก็แล้วจ้ะ เฮ็ดง่ายๆ เพราะว่ายายลี่ต้ม หนังให้เปื่อยแล้วจ้ะ น้ำเดือดแล้วใส่น้ำปลาร้าเลยจ้ะ ใส่น้ำปลาร้าลงไปเลย ข้าวคั่วจ้ะ ใส่ข้าวคั่วไปหน่อยนึง สิได้หอมๆนัวๆเนาะจ้ะ ใส่ผักลงไปเลยจ้ะ วันนี้ยายลี่เน้นผักจ้ะ อยากกินผักหลายๆ ที่ผักหยังก็ใส่ลงไปเลยจ้ะยายลี่ ต้นหอมแน่ผักกาดแน่เนาะจ้ะผักกาดจองใส่เบิดซุแนวจ้ะดอกผักหอมจ้ะเก็บอยู่หลังบ้านเนาะจ้ะบ่ได้ซื้อได้หา ผักสุกก็คือสุกเนาะจ้ะ ปิดฝาไว้อีกรอบนึงก่อนจ้ะให้ผักสุกก่อน ผักสุกแล้วจ้าพี่น้อง ผักสุกแล้วมาซิมเบิ่งก่อนจ้ะ อืมสุดยอดแซ่บๆจ้ะสุดท้ายจ้ะ ยายลี่ก็สิใส่ต้นหอม อ่า ผัก ผักมะระจ้ะผักใส่บ้านเฮาเนาะแล้วก็สะเดาจ้ะยายลี่มาขมใส่ลงไปเลยจ้ะ ใส่ลงไปเบิดเลยแซ่บๆเลยจ้ะ สะเดาถึงน้ำร้อนหอมเลยกลุ่มเลยพี่น้อง ขอบคุณที่รับชมติดตามคลิปยายลี่เด้อจ้ะเด้อพี่น้องยายลี่ก็ขอบคุณหลายๆที่เป็นกำลังใจให้ยายลี่มาโดยตลอดเนาะจ้ะเนาะ สุกแล้วปิดแก๊สได้เลยจ้าพร้อมเสิร์ฟจ้า